มิกกี้ไปไหม ไปไหน ไปวัด ไปไหม ใครไปวัดเนี่ย ใครไม่รู้ ใครไม่รู้ จะพี่อยากไปไหม ไม่ไป
เขากำลังตามหา เขาช่วยหนูหาหน่อย หนูหาไม่ทัน อ่ะ เร็วๆ เปิด เซิร์ชหาไหนเนี่ย คริสต์มาสค่ะ เป็นหมา
ไม่ ยังเล่นที่ภูเมย์ ยังเล่นปลา ยังเล่นแบบ ยังเล่นว่ายน้ำ ว่ายน้ำ ยังเล่นว่ายน้ำพี ยังเล่น แล้วก็ไหน กูอยากปะปะพี่คือไหน
แหม ทำอะไรปิด ดูอะไรอ่ะ ไม่มีอะไร ปิด
ไอ้กูอยากใส่
เนี่ย เอาแคตตี้ไหม
ไม่เอา แม่ขอแคตตี้
เอาวาง วาง
เราเจ็บ ดีกว่า
แตงกวา
แตงกวา แตงกวา
ปกติถ้าลงหมดเต็มไม่เจอที่เขาขายรอบๆ อะเต็ม
อยากกินอะไรลูก
ก็เจ็บนิดนึงอ่ะ
เอาอีกนิด
แข็งแค่เปลือกเฉยๆ
อ่ะ อย่างนี้ให้ลองดูไหม อ่ะ เขาบอก
เชี่ยผมยังเจ็บเลยนะ แข็ง
ก็ไม่เจ็บ ลูกเออ อ่ะ เดี๋ยวนะ เออ ก็ยังเจ็บอยู่
มันต้องเอาส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่อะไร เห็นป่ะ เมื่อกี้มันเลี้ยว มันเลี้ยวเข้าหาเลยอะ มาเร็ว นั่นน่ะ สองลูกอะ ลูกขาวไปลูกเหลืองอะ มันเจ็บ เจ็บขา เจ็บขา มันแข็งไป
ขอพักก่อน
มีไปเอาจักรยานมา
ขอพักก่อน
สอนน้อยมาไม่ใช่เหรอลูก
ขอพักก่อนนะ ขอพักก่อนนะจ๊ะ จะพักไหมอีคิวพักได้นะพอที่จะพักก่อนอย่ามาอย่าติดใส่คอที่นะ โอเค อย่าติดใส่คอที่นะพอที่พักก่อน ไม่ได้ก่อนไม่ได้